สบายดีพี่น้องว่าสุขทุกคนว่าสวัสดีน้องจ้า วันนี้จะพาเจ๊แบมไปเลี้ยงข้าวค่ะเลี้ยงข้าวอะไรรู้พูดสรุหรา ไปกินเขาไปกินไอ้ส้มตำไก่ย่าง ผัดหมี่นะคะเนาะ โคราช ที่ไทรงามนะจ๊ะ มาแวะซื้อน้ำปั่นกันด้วย คนขับรถของเราน้องแวม สวัสดีป้าลุง พ่อใหญ่นะจ๊ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อยู่น้ำสมปั่นเย็นๆคือสิแซ่บกว่าตอนนี้ เอาเงินมาไหมน่ะ
พันหนึ่ง หนึ่งพัน
จะกินไก่ย่างส้มตำ ไทรงามจ้าวันนี้
เดี๋ยวกลับมาจะไปตำรวจก่อน
เออแบบ
ไม่สกปรกเลยโอ้
เป็นยังไง เจ๊แบบวันนี้
มันของหลายวันมันเขาหลายวันเลยมันมีคนเขา
ห้องหาก็คือกัน
นี่ก็จะไป
โอ้ยโอ้ยน้องหาหาขึ้นรถก็หาไม่ได้อยากนอนเลยนะ เอาบรรยากาศดีๆมาให้ชมค่ะ
ผง ผงสักฟอกสดลดลดหน่อยลงเลย เบาคันโน้
เออ
เออภาษามีเจ็บตรงนี้พาผิดตัว
เออเขาก็ใส่ ก็ใส่ป้องเดียวเท่านั้นเด้
พา พาปูที่นอนคอยกระแสอันขึ้น
อันครึ่งคือกันเจ้าใส่ไม่ได้ซักผ้าก่อน มาชิมนะคะต้มยำก็มีมีต้มยำกับน้ำตกค่ะ ต้มยำน้ำใสน้ำตกค่ะโบราณมากินเนาะโอ้
ตอนนี้ฝนตก ถึงวันที่ยี่สิบ พายุจะเข้ามาเรื่อยๆ เราเล่าเขาจะเข้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลย
เด็กก็สิพากอกกันเนาะ ก็สิพากอกภาษี พี่พจน์ฝากคลิปนี้ด้วยค่ะเด้อขอบคุณพี่พจน์ค่ะ พี่พจน์คนยโสค่ะ เพราะว่ามีปัญหาอหยังของส่องส่องอ่าส่องแดงส่องพี่ยูนี่นะคะ โทรไปหาพี่เขาถึงสิค่าทำไรเลิกทำไรเพิ่นก็บอกค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณพี่พจน์มากๆเลยค่ะบ่รู้ว่าสิหาหยังมาตอบแทนเนาะค่ะเนาะ เลิกซ้ำไหลค่างานซ้ำไหลก่อนจะเข้างานเพิ่นก็บอกเลยค่ะเพิ่นส่งคลิปเฮ็ดคลิปส่งมาให้เลย แต่เพิ่นว่าก็เข้าไปเบิ่งค่ะ เข้าไปเบิ่งที่ที่แรกพี่เพิ่นพาเฮ็ดนั่นล่ะมัน เพิ่นเลยค่าเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นได้เฮ็ดคลิปส่งให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยพี่เด้อหนูสิแชร์เอาค่ะ ขอบคุณพี่พจน์มากๆเลยค่ะ หนูเข้าไปเบิ่งไปจิ้มตรงพี่พาหนูเบิ่งนั่นแหละ ที่แรกหาบ่เห็นเนาะมันหนูไปเบิ่งคลิปพี่หนูก็เลยไปกดตรงนั้นแหละมันก็ขึ้นมาค่ะ เขาตรง Google AdSense นั่นแหละจ้ะ แต่ก่อนหนูถามพี่พจน์ค่ะพี่พจน์คนยโสจ้ะ เราพาเฮ็ดแล้วส่งคลิปมาให้เฮ็ดพอ มาให้เบิ่งแพรวาก็เบิ่งตามก็กดตามนั่นแหละจ้ะ จังฮู้ว่า จังไดเนาะค่ะเนาะแล้วก็แพรวาก็เข้าไป เฮ็ดนะค่ะขนาด AdSense แพรวายังเข้าบ่เป็นค่ะ ยังมีอันหนึงอยู่ที่ว่า แพรวาจะต้องให้พี่เพิ่นพาเฮ็ดเพราะว่าอั่น แพรวาเข้าช่องตัวเองมันบอกว่าใส่รหัสผ่านแพรวาได้กดออกก่อนค่ะ ได้สิให้พี่เพิ่นสอนอยู่ค่ะ คือไวแต่พอเอ้อ ครับเป็นร้อยอะเนาะ เหยียบหลายน้ำมันก็สิเบิดอีกล่ะ สามแยกวังหินนะจ้า สามแยกวังหินนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าเจ้าประจำของแพรวาจ้ะ ตั้งแต่ข้ามว่าบ้านกับพ่อใหญ่ใหม่ๆมาโคราชค่ะ มากินอยู่นี่ประจำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเก่าเจ้าประจำ อ้าวรถกรุงเทพแต่ รถกรุงเทพมหานคร อามงองรัตนา รถสลัด แยกวังหิน ร้านไก่ย่าง ส้มตำไก่ย่างขายดีมาก
ไม่ไหวไหน
มันเค็มเนี่ย
มันไม่ไหว
คิดต้องเนาะสนะสั่งขนาดข้าวไก่ย่างขนาดจะท่าสั่งดิเออเออข้าวไก่ย่างเออใช่ไก่ย่างข้าวสวนครัวข้าวดำมาขาย
อืม ไม่อยากเขาทุกคนเลย
อืมเห็นเขาเขียนหน่อยหนึ่ง
อืม ไม่ไม่ร้อย
เอามาขายเขามาส่งไหมน่ะนาจะมาส่งไหม ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ บ่ได้น้ำมันมากินเนาะ นี่แม่น้ำอยู่หลังเห็นเห็นไว้ น้ำเย็นๆน่ะนะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ช้ำอยู่เด้พี่น้องจ๋าแจ้งอยู่แต่ว่าช้ำๆอยู่ ขึ้นฝนก็ตกค่ะ ฝนตกบ่ว่านเบิดมื้อค่ะ เดินที่ฝนมามอง โอ้เขาทำกันเลยเขาเอ้ย เตรียมเลยเนาะ
นี่ก็พูดบ่อยอ่ะ
เตรียมพร้อมล่ะ เตรียมพร้อมเลยเว้ยเนาะ
ว่าของวันระดับเลย
เตรียมพร้อมบ่เลย ปีนี้คงจะไม่ท่วมนะคะนี่ทุ่งนาข้าว ข้าวขี้ดีจังเลย สงสัยพิษหน่อยน่ะเนาะ
ฉีดยาพิษ
ฉีดยาพิษตายหมดเลยสองไห้เลย
ยา ยาขายา
ยาฆ่าหญ้ามาฉีดยาเข้า
ที่ว่าจะขาดยาเข้าไปไกลแล้วป่ะ
เออ
ไหนมันเกี่ยวเลย
ตายเรียบร้อยสองไห้ แต่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปถึงอัน ไปถึงไส้งามคอยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะคะเนาะแป๊บนึงจ้ะแต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกด
ทีหลังเริ่มไปมาซื้อรถไฟกันถูก